หลังจากประกอบตัวภายนอกของห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ในวันนี้ช่างก็จะมาปูกระเบื้อง ฝาผนังนะคะ กระเบื้องฝาผนังเนี่ยค่ะก็จะเป็น ลายข้าวหลามตัดนะคะ ซึ่งจะเป็นโทนสีเทาอ่อนๆนะคะ จริงๆ <laughs> อยากได้สีอื่นนะคะ ซึ่งจะเป็นสีที่กลมกลืนเข้ากับพื้นลายห้องน้ำแต่ปรากฏลายนั้นจำนวนกระเบื้องไม่ครบนะคะ ก็เลยมาเลือกลายนี้นะคะ แต่ ลายมันก็อาจจะลายแบบลายตามาก ก็เลยจะให้ช่างนะคะ ออกดีไซน์ในการวางกระเบื้อง ไม่ให้เป็นทางเดียวกันไปเลย เพราะว่าถ้าเป็นทางเดียวกันไปเลยก็จะลายไปทั้งหมด เราก็จะใช้วิธี เอาแผ่นกระเบื้องอีกสีหนึ่งนะคะ มาแต่งขอบเนี่ยค่ะ มาแต่ง จะเป็นสีนี้นะคะ ที่ว่าช่างกำลังตัดอยู่เนี่ย เป็นสีที่ต้องการปูฝาผนังแต่แรก แต่เผอิญว่า มีจำนวนไม่ครบตามที่ต้องการนะคะ ก็เลยเลือกลายสี ฟ้าๆเทาๆอ่อนๆมาเมื่อกี้อะค่ะ ทีนี้ด้านนอกก็จะตกแต่งด้วยพื้นกระเบื้องนะคะ ที่เป็น ลายสีเดียวกับพื้น บังเอิญว่าเหลืออยู่ประมาณ 2-3 แผ่นเนี่ยแหละค่ะ ก็เลยจะมา <laughs> แต่งนะคะ มีไอเดียว่าเอามาแต่งด้านนอกนะคะ ดูเก๋ไก๋ไป อันนี้แล้วแต่ความชอบนะคะ แต่เผอิญว่า เก็ตไอเดียนะคะ ก็เลยลองเอามาแต่งผนังภายนอกนะคะ เพื่อที่จะได้ตัดกับสีพื้นนะคะ ที่จะทาเป็นสีฟ้า อันนี้แต่งช่างแต่งกระเบื้อง ติดกระเบื้องที่ผนังไปก่อน นะคะ ก็จะทำเป็น เฉลียงเฉลียงนะคะ จะไม่ได้ปูตามแนวของกระเบื้อง แล้วก็จะ ทำแบบนี้นะคะ เป็นรูปแบบนี้ค่ะ <laughs> เอียงๆก็จะออกเป็นดีไซน์แบบนี้ค่ะ 2แผ่นประกบกันต่อกันนะคะ 2แผ่นต่อกัน นะคะ ส่วนภายในก็ยังทำอยู่นะคะ จะมีช่างเนี่ยค่ะ เริ่มปูขึ้นมา อันนี้จะเป็นแนวตรงแล้วก็แนวขวางนะคะ แล้วก็เอาสีครีมมาตัดนะคะ เพราะว่ากระเบื้องมันจะลาย <laughs> ลายซะเยอะเลย ก็เลยเอาสีครีมมาตัดเนี่ยค่ะ แต่งด้วยสีครีม สีครีมก็ มีจำนวนไม่เยอะนะคะ ก็จะแต่งเป็นบางส่วน นะคะ ช่างก็กำลังจะ ตอนนี้ช่างทา เขาเรียกอะไรแนว ยาแนวช่างกำลัง ใส่ยาแนวนะคะ กระเบื้องนี้เราจะปูเต็มทั้งหมดไปเลยนะคะ เพื่อที่ จะ ทำความสะอาดง่ายนะคะ จะปูเต็มขึ้นไปจนสุดเลย ปูเต็มจนสุดเลย ช่างสองคนก็ช่วยกันนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 8 เดือนมีนาปี 64 นะคะ อันนี้กระเบื้องเหลือนะคะ ก็ยังเอามาแต่งด้านหน้าของห้องน้ำอีกนะคะ วางกระเบื้องเหมือนกันเลยนะคะ เป็นมุมเฉียงนะคะ คือกระเบื้องเหลือ <laughs> ก็เลยเอามาแต่ง หน้าห้องน้ำอีก ทำเล่นๆเก๋ๆนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะ ออกมาเป็นยังไง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องทาสีฟ้าอีกนะคะ อันนี้ภายในก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ปูเต็มแล้วนะคะ ตอนนี้ช่างก็ใส่ยาแนวตามเก็บนะคะ ตามเก็บด้วยยาแนว ภายใน นะคะ ภายใน ก็ประมาณนี้ ติดจนสุดเลยนะคะ กระเบื้องติดจนสุดผนังข้างบนเลย นะคะ สุดผนังข้างบน แล้วจางจะใช้ อิฐแก้วนะคะ ใส่แซมเพื่อจะทำให้มีแสงสว่างเนี่ยค่ะ ทั้งด้านหลังด้านข้างนะคะ 2 จุดนะคะ หลัง 1 จุดซ้ายขวา ด้านข้างซ้ายขวาอีก 1 จุด